กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องบรรยากาศอยู่ห้านกินข้าวเนาะพี่น้องห้านเพอเนาะ
ห่านสี
<laughs>
สวัสดีพี่น้อง
มากันกะหลายคนพี่น้องเอ้ย
อย่าบอกนะ
แม่น้องกิ๊ก
สวัสดีพี่น้อง
เฮาสิกินเพอเลยเฮาสิ
อืม
เฮาสิสั่งข้าว
เจ้
สวัสดีพี่น้อง
บ่ว่าแล้วสิเบิดอีก
ก็ยังว่าสี
<laughs> เจสิ
พี่น้องนะสิ้นแล้วเฮาเว้านะ
แม่นแบบว่า
เว้าสกปรกโสโครกสิ้นแล้วพี่น้องจนบ่พี่น้องจนเมื่อยเว้าเมื่อยด่าแล้ว
<laughs> กินหลายโพดเนาะ
เรื่องสีสุดยอด
มีแต่ผู้กินหลายๆพี่น้องเอ้ยคือว่าแหละตอนนี้นะหิวแห้งคิดในใจนะกินข้าวแล้วแหละ
นี่สั่นแล้ว สั่นแล้ว
อยากซิมเพอต่อในตอนนี้นะ
น่าอย่าเบิ่นขึ้นแต่สาวอีกแล้ว
<laughs> อยากเบิ้ลอีกแล้วตอนนี้นะ
เงินขาแบะกันดี
อ้าทางนั้นยังเงินขาแบะอยู่พี่น้องเฮาก็ถ่ายบ่ทันเนาะเจ้เนาะ
โอ้พี่น้องพี่น้อง
เอฟซีเจ้
มีเรื่องสิบอกมาพอ เอฟ ซี เอฟ ซี มาขายสินแบะพี่น้องเอ้ยอืมกระสาวสวยเด้พี่น้อง
แม่นเอ้ามาพอเจ้ใส่แดกอยู่พี่เขาเจ้าวะ
มาทวงเฮาจนอึ้งอ้าวให้มาทวงเฮาหูเฮาอยู่ว่ะมี เอฟซี
แม่น
มาพ้อ
เอฟ ซี ก็มาขายสินแบะแต่มาถือใจเจ้เจ้แต่มาเมาพุ่นละซองละซอง
เพิ่นมาขอจับอีกจับกับกระด้างแหงงอคือกันแลดำหน้าว่ะ
แม
ห่น้าเกี่ยวเขา
น
เจ้นะเฮ็ด เอฟซี
ครับ
นะเฮ็ดยังบ่ถือนั่งยิ้ม
ครับ อันนั้นอีกไม่ควรหนึ่ง
เพิ่นมี เอฟ ซี ได้บ่ว่าแต่อยู่ไทยอยู่ต่างประเทศเนาะ เอฟซีเพิ่นหลาย
ขอบคุณเอฟ ซีหลายๆจ้าในเมืองไทยเมืองลาวต่างประเทศ
แม่น
นำเด้อ
ค่ะบ่มี เอฟ ซี ก็บ่มีมื้อนี้ค่ะแล้วก็ถ้าบ่มีคนส่ร้างขึ้นมาก็บ่มีวันนี้ค่ะแล้วลูกสาว
แม น ต้องขอบคุณเบิร์ดเลยอืมตอนนี้ก็ยังรอพี่น้องเอ้ย
ล้างมือกัน
ยังรอกินข้าว
สบายดีกัน เฮ็ดชมกระโปงโซโครกได้ไปนั่งดีๆเดี๋ยวมาลุกได้นี่มันจะไปโหลดซะเลยโอ้โห
<laughs> โอ้ยมานำกันพี่น้องเอ้ยหัวอยู่เบิดมื้อ
เป็นมือหัวมื้อนี้นะ
บ่มีว่าสิบ่หัว
ก็แม่นได้มาลุกได้นี่สิล้างได้บ่น้ำเนาะ
คันได้มานำกันน่ะ <laughs>
กระบอกกันยังว่า
แม่ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี แม่น้องกิ๊กก็เข้ามาเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็
ฝากติดตามหน่อยเด้อ
สาวหมวกขาวคือเก่า
ติดตามช่องแม่น้องกิ๊กช่องหยัง ก็ไปนำกันแนวนี้แหละเนาะ
สูมาฮอดมาโซ
จ้า ไปไปนั่งข้างใน
แม่น้องกิ๊กยังบ่มียังบ่มีช่องพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังหาเงินซื้อโทรศัพท์อยู่ตอนนี้เพิ่นก็อยากมีช่องคือกันเนาะเพราะว่าเพิ่นมากับซุมเฮาหรือว่าเจ้สายแดกเพิ่นก็
บอบอบอสนี่มามา น่า น่าจึ้งเนาะตายเนาะ
ม่วนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากมีช่องคือกันแม่น้องกิ๊กก็ได้
เออถ้าจึ้งแล้วมันจะอยู่
แต่ว่าเพิ่นยังหาเงินซื้อโทรศัพท์เพิ่นแม่ได้หานอยู่ใกล้
ถ้าถ้าสาว
ทางเนาะเสียงรถดังดัง
สาวเดียว
เสียงรถ
ถ้าจะไปอยู่โนนสูงอ่ะจะ
รบกวนหลาย
อันนี้เป็นแก่งกอกยังเกาะ
จะตรงมาข้าวที่
อันนี้แกงกอกส่ง
ตรงมาข้าวที่
อืมแก่งกอกทง
บ่แม่นแกงกอกเนื้อบ่
บ่แม่น
มีแต่แก่งกอก
อยู่หม้องตลาดแกงกอกมีแกงกอกส่งแกงกอกเหนือแกงกอกกลางแล้วก็
บอกดง
แล้วก็แกงกอกดง
ฮะแกงกอกทงแก่งกอกเหนือแก่งกอกกลาง
ไปจับ
แกงกอกดง
แก่งกอกดงสี่แก่งกอก
แม่น
ป้าเถอะพี่น้อง
เลยกำลังมาทำหาคนนี่จักอยู่ทางใดเป็นทางใดเนาะ บ่ต้องทราบว่าเขาเจ้าอยู่แกงกอกหยังใช่ไหม
แม่นได้
แม่นแหละ
เนาะเขาก็ไปทำหาจำจุด
แม่น
ชะนีชะนีสลาดแล้วนะพี่น้อง
อืม
สาว เจ้าบ่ตื่นบ่เพราะว่า เห็นอยู่ในรูปนะตัวจริงงามกว่าในรูปนะเจ้าบ่ตกใจบ่
อ่า
ว้ายตกใจขาโลด
ดีใจจังว่าอะไร
เอฟซีส้มเพิ่นพี่น้อง เห็นตัวจริงงามกว่าอยู่ในในรูปว่าซั่น
ตกใจขาดเลยตกใจขาด
อ้อเจ๊จะมาดีใจนะเจ๊ก็ได้ จะว่ามาเมาซื้อสิ้นแบะว่าซั่น
เดี๋ยวนี้ยังยิ้มบ่ฮุบอยู่เจ้นั่น
ซื้อสินแม่ตะกี้ว่าจะเอาพูดเดียวแล้วเขาย่องเลยเอา
พอเอฟซีนั่น
เขาย่อก็เลยสอง
ซองพูด
เออย่องก็เลยซองถือ
เอ้า
บานนี้เอาคนละซองเลยบานนี้เขาย่อเจนสิเบิร์ดของ
ย่องนะ
เออ
พระเจ้า
ยังอยู่ตะคุยังอยู่สองสามเนาะ
แม่นเขาเจ้าก็มาขายซุมเฮาแหละเนาะแต่ว่าซุมเฮาก็นานๆเนาะโดนๆกินเทื่อหนึ่งแบบนี้ดิ ก็เลยว่าเออซอยเพิ่นก็บ่แพงปานใดดอก
สิซื้อมื้อผากอันสามีพี่น้องเอ้ย
แล้วมา
สามีอยู่บ้าน
แม่นเลี้ยงงัวเบิ่งหยังไปเบิ่ง
ไปเอาใจสามีหน่อย
เจ้น่ะเลาะอย่างเดียวนะเจ้น่ะเพิ่นน่ะแบบว่าเวียกเฮือนเนาะ
ไร่เบิ่งนาถ่าแม่น แม่น
เบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งงัวเบิ่งหยัง
เบิ่งลูกเบิ่งเต้านำ
แม่น
อ้าวว่าสั่งมาเป็น
บอกให้ว่าแน่
พัก
เพราะกับอันนั้น
แตงบอก แม่น้องกิ๊กสั่งมาเป็น
อัดคลิปแล้วตอนนี้ซุมเจ้า
พี่น้องบ่เคยเข้าในเมือง
พา พากันหัวพี่น้องเอ้ย
บ้านนอกบ่เคยเข้าเมืองเนาะ
บ้านนอกบ่เคยคำ
แบบสั่งเบอร์กินกันได้บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
แม่นสั่งเพิ่นว่าจังได๋ก่อนซะนี่ซ้อนใหม่เด้อ
ตัวกันนั้น
อันนั้น
เอออันนั้น แบบว่า เขาเจ้าก็บ่เข้าใจเนาะ
เจ้างงเขาเจ้า
ก็จะงง
แบบว่า
งง
เจ้าของร้านเขาเจ้าก็บ่เข้าใจ
อันนี้ซ้อนแม่น้องกิ๊กแม่น้องกิ๊กเพิ่นปึกได้อพี่น้องเอ้ย
มีแต่อันนั้นก็อันนั้นแล้วจักสิกินหยัง
แต่เพออันนั้น
โอ้ย
อันนั้นแต่เขาเจ้าเห็ดมาอีก
ตอนนี้สนีป่าได้แล้วอันนี้อืมน่ากินน่ากิน
ได้แล้ว ตอนนี้เฮาก็สิ
น้ำตกเส้นใสเส้นน้อยพี่น้องเอ้ยเส้นเล็กเนาะ ที่ว่าบ้านตัวเองซะดอก
ตอนนี้สิงัด
มันเตอเสร็จเนาะ
อู้ยหิวแล้วก็ ท้องโคเลยตอนนี้อยากข้าวแห้ง
อ้าวตกมุงเดี๋ยวตอนนี้เนาะสองโมง
บายบายกว่าแล้วเข้าซองแล้วล่ะ
บ่ายโมงแล้วบ่ายโมงกว่าแล้ว บ่าวตายกับใครหน้ามันเนี่ยก็ว่า
เออต้องเอาใจจักหน่อยได้บ่ตาย
โอ
เซล
เป็นยังดอก
้
เอาเซลเพิ่น
แซวผู้บ่าวพี่น้องเพิ่นสิบ่เห็นดอกเนาะเอาแซวผู้บ่าวปิดกล่องบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ปิดแล้ว
บ่ได้ปิด
สนี่บัดจังแซวน้องเคยเออเอิ้นเอาไปสิว่าน้องเคยไปก่อนนะ จะแม่นบ่แม่นอะไรพี่น้อง
ว่าที่
ว่าที่เลย
ว่าที่น้องเคยก่อน
ว่าที่ ขยะมันจริงๆหลอกขา
โอ้ยมาป่อนก็มาป่อนค่ะตอนนี้ นี่นะพี่น้องเอ
เฮ้ยอายุเฮา
้
อันนั้นทงอ่ะนะมาตั้งไหนเฮ้ยล่ะ
ย ตอนนี้นะเห็นหน้าแม่น้องกิ๊กก็เป็นสร้างนะพี่น้องหิวข้าวแห้ง
หิวกันแหละพี่น้อง
นี่เขาเอิ้นพริกไทยเป็นผง
หิวข้าวแห้ง
เฮาก็หิวเฮาก็ได้เบิ่งตอนนี้ไป
เอิ้น
สี
ก่อน
เอิ้นผงอันนี้ว่าซั่น
สีสิวนะว่าซั่น แค่พริกไทย
พริกไทยก็
ผงอันนี้สีเขียวๆน่ะว่าซั่นเอิ้นเอิ้นเป็นแต่อันนี้
มันสิเผ็ดโพดเด้
อุ้ยบ้านนอกพี่น้อง
เฮ็ดบ่เอิ้น
จะไหนสิเป็นจะไหนสิเป็นคือเฮา
พี่น้องต้องเข้าใจเด้อว่าบ้านนอก
คือเฮาเป็น
เป็นตาแซ่บ
อยากซีม
อยากซิมขา
อยากกินห้องหมู่แล้วจังกล้าอะนะ
ไอ้เต้งกินก่อนคำคำ
ความหิวแฮง
ก็จะเป็นป่าชนีอัน
หลัก
ไกด์นำข้าวอีกแล้ว
เออมือนี่จะได้ได้มือนี่
เฮ้ยเฮ้ยเต้งใส่ตัวสิ
โอ้ยอยากไม่ตายเนาะ คือตก
เลยอยากนะคือโตโต
จะเอาให้
ในต้นน่ะมันสิเป็น
ใช้กับมันสิตัด
แม่นๆสิกินมะพร้าวสดพี่น้องมื้อนี้
ไม่ว่าสาว
มันสิได้กินอยู่
ตัดก็ต้องเอาลงรถจะเอาอะไรหมูแกงเลย
ได้ แม่นี่ แม่
เฮ้ยครับอันพนวนมันเป็นนั่นแบบออกน้ำมูกนะเอาบ้านเฮาเด้พี่เนี่ยว่า
โอ้ พึ่งพึ่ง
แม่นๆๆ
น้ำมูก
เขาจะเอาเอาเอาหมากมาลงให้ก็
เป็นวุ้นเป็นวุ้น
เออพูดยังน่าฟังแล้วก็น่ากินได้เจ้
หมากมาลงมากินก่อน
บ่อยากสิเว้า
ว่าว่า
น้ำหมูกับไว้นะ
เลย
เฮ้ยกับบันไดนะมันต้องย่อขนาด
เอาป้อนกันอีกป้อนกันอีก
ฮะย่อเลย
แต่กินของเขายังอยากเลือกอีกอยู่พี่น้อง
อุตส่าห์ตะเกียบเต็งไว้แล้วโต๊ะยังเห็น
เลือกกินนะนี่ บ่าวตายนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนี่ยสิบ่ายสองโมงแล้วพี่น้องข้าวเช้ายังบ่ได้กินเลย
มันไม่ได้กินข้าวเช้า ข้าวเที่ยงก็ไปกิน
ฟ้าน่ะเพิ่นยังหัวเซยเบิ่งดูพี่น้องขนาดเฮาอะกินข้าวเช้ามาแล้วเฮายังหิวตอนนี้หิวแฮง
มาเฮ้ยยาเฮ้ย
เอา
นั่นแม่น้องกิ๊กก็ได้เลยอุ
พี่น้อ้ง
ปา
ย
ด
อันนี้พิเศษนะจ้าป้า
น้ำลายสิแตกแล้วพี่น้อง
ปาดเฮ้ย
แล้วซาจะใส่เสื้อหยังเกาะ
หึ
เฮ้ยย่อเต้ง
สายหยังเกาะ
ย่ออยู่พุ่งนะวะเนาะ
สายสเต็ก
อันนั้นไส้แดงอันนั้นไส้สแต็ก
แม่นผิดพลาดตัวใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาแบบว่ามานำกันแล้วก็เว้านัวหัวม่วนแล้วก็ใส่ซื่อให้กันแบบเนาะ
มันบ่เว้ากับบริหัวคันบ่โทษกับบริหัว
แม่นคันบ่เว้าก็บ่ได้หัว
เฮ้ยเฮ้ยไปสมุนซื้อมากินนั่น
เว้าคำบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
มานำกันคันบ่เว้าก็บ่ได้หัวคือแนวนี้แหละแต่หัวอยู่เบิดมื้อมานำกันน่ะ <laughs>
บ่ต้องยากปรุงแซ่บแล้ว
กันขี่รถจักรก็เอิดโดดแล้วก็บ่เฮ้ย
แม่น
กูเก็บกูน้ำทางก็จะสิไหวยังโลด
แบบ
ขนาดกัน
แบบพากันเว้าใส่เว้ากันน่ะเอิ้นใส่กันน่ะ
คนเขาอยู่ในคนเขาอยู่ในเฮือนเขาเขาจะตกใจ
คนในเรือนเขาเจ้าก็สิตกใจคือว่าแหล้ว
ฝรั่งเขาแนบมาเถอะ
พวกนี้เป็นหยังน้อคือเว้าดังถ้าเขาเจ้าก็สิว่าแหล้วเนาะ
แผลอโลอ่ะ
เธอกินแล้วจ้าเอาดังโอ้
แต่แท้ๆซุมเฮาน่ะพากันเว้าหัวม่วนเซยทั้งที่แท้เขาเขาเจ้าน่ะตกใจแล้วเสียงดัง
เราจะว่าผิดกันบ่
แม่น
มาเด้อพี่น้อง
อุ๊ยกินแหละเนาะ
กินอ่างบ่ตายกัน
อืม กินอ่างบ่ตายว่าซั่น
กันนานมากกันที่อิ่มก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยคือ
อันนี้ตัวใส่เลย
เอามีเกาะ
น้ำลาย
แม่นอื้อน้ำลายตอนนี้นะ
น้ำลายที่อิ่มก่อนเลย
เอาขาตัวนี้เกาะ
บ่ตายแฮ่งเฮ็ดเฮ็ดเรือนพี่น้องแล้วก็ข้าวเช้ายังบ่ได้กินเลย
เดี๋ยวเพิ่น
เออ
โอ
สั่ง
้
มีแห้งพี่น้องเลย
อืม
มีผักมีกับแกล้มอีกคักเด้อเนี่ยนี่
ไปทางนั้น
ไปทาง
อย่า
Thank you
เฮ้ยมันตัวยิบพันกิน
กินผักไปก่อน
อื
เฮ้ยใครกินน้ำเบิดขวด
ม
อ้าว
<laughs>
ว่า
ข้าวมาใหม่เลย ยังบ่อิ่มเลย
อันนี้เป็นร้าน
สอง
อาหารตามสั่งเนาะข้าวหมูขาไก่อิหยังก็มีข้าวข้าวขาหมูก็มีไหม
มันเป็นได้ให้ขาวคามูนะ
ข้าวขาหมูก็สิมีเนื้อหมูนี่แหล้ว
อ้าว เขาสิเขาสิตักข้าวสวยแล้วก็ซับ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 ขาหมู
อืม
แล้วก็เอาน้ำ
นี่
ห้างห้างห้าง
แซ่บบ่เนาะ
อยู่ข้างทางพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ซื้อ
อื
ข้างถนน
ให้นะ
ม
โอ้เอา
สาย
อันนี้ของเจ้
เอา
น้องเจสาย
น้ำตกเลยใส่น้ำตก
อู้
เสือสาย
กะปิคือเอาไปหลายเห็นเนาะ
ของเจ้นี่น้ำ น้ำใสบ่เจ้
บ่เขาสั่งว่าน้ำตกนี่เอาหมี่อันนี้ก็บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวก็ลองกินไปก่อน
อืม
ลองกินไปก่อน
โอ
ซีได้เบิด้
ย
ซีเดเบิร์ดเจดีกัน
น่ากินน่ากินพี่น้องแต่ละถ้วย
มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
คุณนะ
โอ้ย
อืมน้ำลายแตก
เอากระดาษทิชชู่มาไหม
ไหน
<laughs>
เดี๋ยวไหนเอาดึงเองกับบอได้
เพ้อสิได้ไวกว่าเขาเนาะ
ใช่
ใช่ใช่
ตอนซี
เพราะว่าเฮาเฮาหิวแห้งเฮาก็เลยสั่งเอาข้าวเฮาเพ้อเฮาย้านกินบ่แล้ว
เฮ้ย
อืม
ฮะ
ต้องห่อ
ป๊าโธ่สนี่เฮ็ดแล้ว
ห้ามกินน่ะ ไม่ได้มักนาว
อืมอืม
นิ้วเข่าเลยเอาบะซุกนะ
เฮ้ยหมักใส่ผักในนี่เลย
เออมาคือกัน
ใส่ผ้าคันนั้นมันอย่างแกเอารวมลงหันโลด
เฮ้ยหมักนาวมา
หน้าบนนี้มันสั่งแบบ
เอาว่ายังไง
บ่บ่บ่ใส่ใส่ละลายเอา
งัดเข้าไป
ใส่ละลายแล้วก็
เพอกะแซ่บฮ้านนี่น่ะแซ่บได้พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นฮ้านประจำที่ว่าเฮามาบ้านบ่าวต่ายแล้วเฮามากินเนาะมากินเพอกินข้าวพี่น้อง
มันก็สิบ่ใกล้บ่ไกล
บ่ใกล้บ่ไกลแล้วก็แบบว่าฮ้านเราน่ะของกินเราเฮ็ดน่ะแซ่บเนาะเพอก็แซ่บกับข้าวก็แซ่บแบบนี้อร่อยทั้งนั้นเลยหูยสนี่เบิ่งคือสิหิวแฮง
อันใส่มีอยู่บ่
เออเอามาเนี่ย
ไปรินบ่
นี่นะฮะ
ไปเสียให้
ทางหลัง
ไฟฟ้า
สนี่ว่ากินอ่างน้องนัดว่าซั่น
เดี๋ยวเขาได้กินก่อนไปแล้วอ่ะ
เป็นจั่งใดของแม่น้องกิ๊กเนาะ
อร่อยจ้า
อร่อยจ้าว่าซั่นอือหือ
ได้แล้วจ้าที่
ขอบคุณค่ะเจ๊อะ
โอ้
เว้ย
วัน
ไอ้ไอ้อัน
โพดอหล
ใส่ใส่ชีวิต
ี
ใช่
แบบเป็นเด็กเสิร์ฟตะกี้นะแปดที่แล้วเด็กเสิร์ฟก็เคยเป็นมาได้เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟก็เคยเป็นมาแล้วได้
<laughs>
เด็กเซฟเด็กเซฟสี่เด็กเซฟ
หิวข้าวแห้งเด็กเสพก็เป็นมาแล้ว
ลองกินเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวมันออกได้
อา
แบบนั้นก็เห็ดน้ำบ่ได้
โอ้ว่ะอันนี้พ่อก็เห็นน้ำบ่ได้ได้อลูกว่ะ
อืม
ลูกเห็นยังพ่อก็จะเห็นน้ำว่ะ
แต่น้ำสุดอย่างเนาะ
<laughs>
ข่าวในเมืองลูกเพิ่นกำลังกินเฟออยู่
แม่น
ก็อยากเอาเพิ่มให้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเห็นลูกศิษย์เพิ่นว่าโอ้เพิ่นว่าเฮ็ดเพาะแบบสี่เฮ็ดเพาะบ้านซอยก็บ่ได้อึดเพิ่นว่า
เอาลงดีๆเนี่ยก็ผ้าปิดปากนะผ้าปิดปากเอาลงดีๆ
ลูกเราเป็นเพื่อนเขาดังเนาะ
เออ
ลูกหัวเอาเส้นเฟอออกทางหูดัง
สั่งนะ
ขอเห็นลูกออกครับ
ป้าพี่น้อง หิวข้าวแห้งอู้โธ่
งัดพี่น้องงัด
สนีงัดงัดเป็นงัดพู้นแม่น้องกิก
แข่งกันเลย
เจ๊ก็คือบ่งัดนำหมู่แหน่ว่าเจ๊น่ะ
มันฮ้อน
มันร้อนบ่ โอ้ <laughs> มันยังร้อนเพิ่นว่า
หนักอะไรจนลวกปาก
อืม หมวกขาวสาวหมวกขาวนะ
อย่างว่าคือคืองานได้จ้ะ
<laughs> เรื่องซาเนาะ
สี
เรื่องสี <laughs> เรื่องสีนี่ห่วยคักแท้เดะ อันนี้เป็นของเฮาพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ว้ายไล่ในแมงวันน่ะ
เอ๊ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยน่ากินบ่
อืม เป็นจะแสบเลย
ผัดกะเพราหมูกรอบ
เนาะเดี๋ยวเขาสั่งเบิ้ลอีกเลย
อื
ใส่ไปเลย
ม
เอาแนมหนาเว้ย
กินคู่กัน อืมโธ่ พี่น้องเอ้ย วันนี้น้องนัดก็สิขอกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อหิวแฮงแล้วตอนนี้
มันอยู่มาค่ะ
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี